สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำหลักสูตรใหม่ ประจำปีการศึกษา 2565 ภายใต้สังกัดสาขาวิชาชีววิทยา ภาควิชาวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ นั่นก็คือหลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพเพื่ออุตสาหกรรมเกษตรและสิ่งแวดล้อม โดยหลักสูตรนี้มีที่มาจากแนวคิดของการกำหนดกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อส่งเสริมและพัฒนางานด้านอุตสาหกรรม ซึ่งมี 10 กลุ่มเป้าหมาย โดยหนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักสำคัญที่สอดคล้องกับภารกิจของสาขาวิชาชีววิทยา นั่นก็คือ อุตสาหกรรมด้านการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งกรอบของการพัฒนาดังกล่าวนั้น มีทิศทางในการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยกลไกที่จะสามารถช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ กระจายโอกาสและรายได้สู่ประชาชน รวมทั้งดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติร่วมไปด้วย เพื่อสร้างความยั่งยืน ภายใต้เงื่อนไขเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือที่รู้จักกันดีในนาม BCG โมเดลนั่นเองค่ะ โดยหลักสูตรนี้ได้นำแนวคิดดังกล่าวข้างต้นมาใช้เพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาหลักสูตร จนเป็นที่มาของชื่อหลักสูตรที่เป็นชื่อแรก ซึ่งไม่ซ้ำกับหลักสูตรใดๆในประเทศไทยเลยค่ะ และนี่ก็คือหัวใจหรือจุดสำคัญของหลักสูตรค่ะ ที่จะนำเสนอให้เห็นภาพของโมดูล หรือเกณฑ์การเรียนตลอดหลักสูตรนี้ค่ะ ที่มุ่งหวังจะพัฒนาผู้เรียนด้วยองค์ความรู้พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเป็นฐาน เพื่อนำไปต่อยอดในการสร้างองค์ความรู้ เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรในระดับอุตสาหกรรม ควบคู่กับการจัดการปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วย เพื่อให้ครบในมิติของการพัฒนาเพื่อสร้างความยั่งยืนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นผู้เรียนจะได้ถูกฝึกฝน และนำไปสู่ขั้นสูงสุดของการพัฒนาองค์ความรู้ของตัวผู้เรียนเอง ที่จะนำเทคโนโลยีชีวภาพนั้นไปพัฒนาความเชี่ยวชาญให้แตกฉานเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อนำไปใช้ในการฝึกประสบการณ์ในวิชาชีพเฉพาะทางต่อไปค่ะ ซึ่งตลอดทั้ง 4 ปี นักศึกษาจะได้พัฒนาทักษะต่างๆ ตั้งแต่ระดับองค์ความรู้พื้นฐานในชั้นปีที่ 1 ไปจนถึงการได้มีโอกาสนำทักษะความเชี่ยวชาญนั้นๆ ไปสู่การฝึกฝนในชั้นปีที่ 4 ของกลุ่มวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ในวิชาชีพกับสถานประกอบการจริง โดยหลักสูตรนี้มีจำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรจำนวน 133 หน่วยกิต ซึ่งมีโครงสร้างหลักสูตรที่ผู้เรียนจะต้องผ่านการเรียนรู้ใน 3 หมวดดังนี้คือ หมวดก หมวดวิชาศึกษาทั่วไป จำนวนหน่วยกิตรวม 31 หน่วยกิต หมวดข หมวดวิชาเฉพาะ จำนวนหน่วยกิตรวม 96 หน่วยกิต และหมวดค หมวดวิชาเลือกเสรี จำนวนหน่วยกิตรวม 6 หน่วยกิต ซึ่งแต่ละหมวดก็จะมีแผนการเรียนที่กำหนดไว้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาในแต่ละชั้นปีดังต่อไปนี้ หมวดก หมวดวิชาศึกษาทั่วไป จะถูกจัดให้ผู้เรียนศึกษาในชั้นปีที่ 1 และ 2 ทั้งสองภาคการศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มวิชาของหมวดวิชาศึกษาทั่วไป ทั้งสายสังคมและสายวิทยาศาสตร์ ที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ หมวดข หมวดวิชาเฉพาะ หลักสูตรนี้ได้จัดให้ผู้เรียนได้เริ่มฝึกฝนตนเองตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ไปจนถึงชั้นปีที่ 4 ตลอดทั้งสองภาคการศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย 4 กลุ่มวิชาดังนี้คือ กลุ่มที่ 1 กลุ่มวิชาพื้นฐานวิชาชีพ ซึ่งผู้เรียนจะได้เรียนรู้พื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพไม่น้อยกว่า 28 หน่วยกิต กลุ่มที่ 2 กลุ่มวิชาชีพบังคับ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ทักษะการต่อยอดองค์ความรู้ทางเทคโนโลยีชีวภาพ ทั้งในกลุ่มงานด้านอุตสาหกรรมเกษตร และด้านสิ่งแวดล้อม ไม่น้อยกว่า 41 หน่วยกิต ส่วนกลุ่มที่ 3 กลุ่มวิชาชีพเลือก เป็นช่วงเวลาของการค้นหาความถนัดหรือความสนใจเฉพาะด้านของนักศึกษา ที่จะมุ่งเน้นต่อยอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีชีวภาพเพื่ออุตสาหกรรมเกษตร หรือด้านเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีแผนการเรียนที่กำหนดให้ไม่น้อยกว่า 20 หน่วยกิต และสุดท้าย กลุ่มที่ 4 กลุ่มวิชาเสริมสร้างประสบการณ์ในวิชาชีพ ซึ่งกำหนดให้ไม่น้อยกว่า 7 หน่วยกิต โดยนักศึกษาสามารถเลือกแผนการเรียนได้จาก 2 แผนการเรียนคือ แผนก แผนสหกิจศึกษา หรือแผนข แผนฝึกงาน และในหมวดสุดท้ายของโครงสร้างหลักสูตรนี้นั่นก็คือ หมวดค หมวดวิชาเลือกเสรี ซึ่งมีแผนการจัดการเรียนการสอนไว้ที่ชั้นปีที่ 3 และ 4 ในหนึ่งภาคการศึกษา โดยมีจำนวนหน่วยกิตไม่น้อยกว่า 6 หน่วยกิต ที่ผู้เรียนสามารถที่จะเลือกเรียนในรายวิชาต่างๆ ที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีทั้งกลุ่มวิชาบูรณาการ กลุ่มวิชาศึกษาทั่วไป ที่ผู้เรียนสามารถฝึกทักษะต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย แน่นอนว่าหลักสูตรนี้มุ่งเน้นในการจัดการเรียนการสอนที่เป็นภาคปฏิบัติมากกว่าภาคทฤษฎี เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะในทุกๆด้านได้อย่างครบถ้วน ดังที่ปรากฏของสัดส่วนร้อยละของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรนี้ โดยผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นนั้น คือช่องทางในการประกอบสัมมาอาชีพหลังจากสำเร็จการศึกษา ได้แก่ อาชีพนักเทคโนโลยีชีวภาพ ด้านอุตสาหกรรมเกษตรและสิ่งแวดล้อม นักควบคุมและการประเมินคุณภาพ นักวิชาการ นักวิจัยหรือที่ปรึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัว หรือการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่เป้าหมายหลักอันสูงสุดของการพัฒนาหลักสูตรนี้ นั่นก็คือ การมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เพื่อตอบโจทย์ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมยุคใหม่ ที่ร่วมรักษาและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ และท้ายที่สุดนี้ หากท่านใดสนใจที่จะเข้าศึกษาในหลักสูตรนี้ เรามีช่องทางในการติดต่อสื่อสาร โดยท่านสามารถเพิ่มการเป็นเพื่อนกับเราด้วย QR Code ดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ